สวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีเอฟซีสุดสุดสวัสดีพ่อพี่น้องมันนี้ห้าสิอันนี้มันนี้ห้าสิไปซื้อขายบ้านเกิดบอสซิงเนาะนี่วันเกิดหม่ของบอบบี้เนาะ่้ันเกิดหม่ของข่อยเองเนาะซึ่นงานเอฟซีท่าทางไทยฝากเงินมาเนาะครับก็สิไปซื้อขายเงินหันหาบ้นบาทเนาะก็เอาเงินกีบนะแต่ก็แต่เป็นเงินกี่แต่เป็นเงินกี่หันได้หนึ่งดาหุกเซนหุกเซนกีบหุกเซนกีบเนาะมา แมไปไปเดี๋ยวเทาไปกันด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ยังเกาะวันเกิดบ่าวคำสิงนะเปิดจัดงานวันเกิดนะนะ้วก็เอฟซีบ๊อบบี้วะเอฟซี่อนนะเบ๊อบบี้เอฟซีพี่ไม่กับเออบอลหุ่นจักกันเออหมู่ของบ๊อบบี้วันเกิดหมู่ของบ๊อบบี้แมนไปกับเอฟซีพังไก่เนาะเป็นของควันวันเกิดเนาะพแมนของควันวันเกิดเ่าซิงไปทำไปซิงยางกันไปเลยยางคาบัตรไปเนาะ เนาะพ่อแม่พี่เนาะวันเกิดมูสิโรมูสินมูโดเดียวกูกเป็นกองทับจะ้องใ่จะองมาอยู่จะค้องแบน้นจะคองม่มากก็ตีถึงหาเออน่ถ้าจะค้องมากมัน้องจะคกก่อนจะค้องคนมากก่อน เค้กมาบโบปะโบไตโบเทียมันเกิดหายยังเนี่พหนีไราเอ้ยหมูกับตะจีกับซองขวดนึงเบ็ดกับตัวเดียวหัวสิงไคายนี่เออนะหัวสิงคายเนสบักแพียเกลือเขาไม่ให้หมูกินมึงเนี่สมบัติจังสีอุ้ย๋อน่าเอาฮะเอาเทียนปลาเทียนดีโอ้ยสิงห์เอาแล้วนี่ใช้สิงเทียน อ้อเ้กตัดียวมสเตัวเดียวคนมากเป็นกองทัพเัีคนากป็นัพบตัวเดียวมันยังอยู่ยังอยู่กูโตตัวเดมแม่ตีนีสอตัวเบสสิ่กระอตัวพายหันไหล่พายหะไอ้กูเปาเคคนไอ้กูเปาเคคนอ้าาอียง ชาดนอกชาดกรไดเรื่องมันเี่เขาเลือกนี่คือผมพ้ากระตมกินนะนี่โอกินจะได้เหรอลูกเสียบาดกินเต็มใจดแต่ว่าสลมาจัดจังไอีกล่ะเ้ากันมากนอมนี่ตาจ้า้าไป ียบดิเฮ้ยบ่พาเสียบตัวเมอนเสียบเสียบไปเพื่อมังหอนนี่มูโรดียาโมึงในตีดบอกเลว่ามูโรดียวนี้าสิมาติแม่ตาิงจเราเนาะเ็สกับเบตัวเดียบเป็วิีตะกรนี่่แุงอไเรื่องดสิงเดี๋ยวสั่งเขาจับมาอีกนะเอ้ยมอนี่แก็ไ่มีี่อันมึงนตีนี่เอาตังไหว่าขาดต้ต่อไไปเสีองที่นใหม่ เสีงกับมี่แบบนี้บ่บ่แมตุหันแล้งบมีอัี้เาเสียนไครซะบ่เนี่ยตุนมันมีอันนึงเอาเียนไทยเอาเียนไทยหาออนแก๊ดูหน่อยหาคนเนาะ ไ่ไเอี่ยแวัเิดปจซิงใช่ได้เยังพักมันสีดีกกินผู้ยดกยวมันไปดวกใกินพักเขาเนื้อเขาเน้นเนื้ออ่าเนื้อใช้เนื้อครโรดียวคนเป็นทรายคนตาวเขา่ารโรดเคาโรดีเยวฮันเดชิงพักไปดวกก็ได้ถวยเดียวนึงเดจ้ะ กำลังมาแต่ห so so ื oh. pain, so okay, s <S Ooh, huh. ่นพี่น้องเ้ยบุญอยู่บุญรเน่ไม่เลยเหืองเนี่นี่มันเกิดคนเดียวเหตุสมบสออนเออโอ้หบ่ไปถูกกับบมาอีกบอมี่เอียงฝืเลยตายๆนะไอ้ระกระิกโอ้ก็ม่จะนอนวุกอยู่หื่นพูนมาทัณฑอาม่าอยู่อมาแต่ว่า เพท่านเอาเมียงมาเอามาเบิ้งผีก่อนเคกวคนเคยมากเลยพี่น่องเอ้ยเทียนเข้าวไต่ถาตอนนี้ใส่กระโถนกระโถนกเมาว่าจะเมาเหรอฮะกำมาใส่พ่อเด็ใส่เด็กไฟจิบ้าเด็กไฟ โอ้ไยอยู่ไหนเด็กไพเอามาเน็ตตไทยนะเฮ้ยเลยโอ้ชิ่งเลยมีหายเกินมีลยเกินน่งบอบอังเฮ้ยเอามาเนี่ยมาฟังตัดไพมันเกิดคำชิงเนาะเนี่ยใช้งานดบงานดลบเลวงานบ่เดินอ๋อชิงมาม่เป่า มีการเคลื่อนไหวเอาพีดไฟอว่นี่มาไหมมันขึ้นร้อกระโถนเลยว่าไปถิ่มเส้นะร้อไปเบิ้เบไหมเออเอาบัดมากมาบดองบดทาเอาซุปมาถือเทเสียวใช่เเกอนหตัวก่อนหใ่ พี่ไผ่นที่ยพี่ไผ่เนาะพีไผ่ในพี่ไผ่ในตู้เองบอสเอาโอ้จะอนกูบีรองนี่เหออน่าจะเป่าอ้แทในที่จิมคือดองเทปบาเป็นตองเกมตัวเช้ามีก่อก่อน

เดียวโอ้มินบาโอ้ยเปิดไฟน่เปิดไฟน่ปิดไฟใช้ของเสียจากเนาะแค่ขัดเช็ังไรสปันบอดสิงจังไหเอ้อ๋อบาคนมาสีมาจับอีกโอ้จับเคสุกก่อนเดียวนี่นะเออนี่ก่อนเดียว เจ้าขายังบอดชื้มาเนาะเจ้าอะไรเป่าให้มันแล้วเอ้าที่ไหนเขาจะมาเป่าก่อนเดียวนี่จะไปให้เขาเป่ามันอกีแล้วเขามึนงลิกทิศนต่ทีนี้สบายเนาะมาผูกแทนผูกวเจ้าผุ้ชายผมผากเลยนะเราผูกแล้วเนาะเอาให้ด้วยเราผูกหล้เอาให้ด้วยนี่มาจากเอฟซีังไทยเนาะพปรินนอกหาพันบาทแต่ว่าเขาไปดเงินเงินกีบรแ เฮ้ยม <forgetting> ันเกินม <'t> ันกินงบมันเกิดแต่แล้มันเกิดตัวไม่หย็มนโอยมันมีอีกได้อันนี้เ็ดอีกเขาซ้ำบอกว่ามูนหน่อยมันเรือมูนหน่อยเนาะนึ่งด้านลกแซนเนาะพอมีพี่น้องถ้าคาฝากกูยังกันยัางนึ่งลกแซนเนาะก่อยากให้พี่น้อนึ่งกันเนี้ยนะครับอบคุณขอบใจเอฟซีเนาะทางฝังไทยที่อารีเนาะขอบใจด้านี้ ขอบคุณขอบใจได้หลายเด้อพี่ขอบใจได้หลายเนาะขอามควรมนเกิดบอเต็มที่บรรในสองข้อเจ้คนข้อคอโอ้ยต้องบอกว่าเอาน้ำนีขออเจ้ามีบ่ข้อเจ้าว่าซจะไม่ยั้งไหโอ้ยแล้วูดอตไรเนี่ย่กูอยู่ยังไม่ยั้งข้อเจ้ากูจะลูกเลยบออกูโบกลูกก็ไดน้ากูโบูกเลยเออมันจะูกว้อนห่มานอไลโอ้ยบ่ยกอเอาไปสิมาถือเค้กอีกวันนี้ บ่าวืถดอกดาวแกมมูจะให้หายิาทีเจนาทีนะมีกมมูเขาเองเนาะพนัาวันเก็ดบาซิงเคยียนทำการพนเรียนเก่งเป็นเก่งสบายดีเนาะสบายดีเนาะนี่ก็ยังมูคือกันเนาะูโอ้ยแกพนังานบ้นเกิดนายพทอยูู่เคยที่นทำการเนาะเตยาตยนะเยเด็ดเฮาผีแร่เปิดเบ่งกยองเอายอกเอานะ

มมดไฟเออด็กเดโอ้ยยังทีมีอีกสองเคก่อนเดียวมีสองสอสองสอดนี่อนนี้จ่บูซึงมากใส่ของเจ้าดสก์ของคอยเมสตัวแทนทิีอารดีเราห้มาซื้อไฟนี่เราะขอมุ้ขอบใจได้เด้อไมเายนกเลยด้อเรียกันอันี้จบมันเกิดจบเก็ว่าเบียกันไอ้ไอ้ไอเยี่ยซิงไอเยียซิลอก เคอันเดียวมันบอกคือมรนีอกข้อแรกเราต้องเอ้ยเนแล้วม <พ nieu> <serves> ันบอกเราเนจะหนากับแป้งแขวมาดีๆแล้วบไว้ด้คนแ้เดียวเ้อยคนเทียก่อนเดียวกันเนาะเปาสองเดือรเยอร้อยจังสีกด้ไรพี่ โอ้ยกินเค้กดิปาดชูปาดเบิ้นแต่ว่านะคับสิเดโจผีบเลยนาะพ่อแม่พี่น้องมันอื้อกับเถื่กันอยู่เด็กอะสำหรับแดกกับขอบคุญจากของเงินเนาะ fc จากพังทยที่ฝากมากเหน่งเนาะเซอรฟไฟเนาะขอบคุณขอบใจได้เลยเด็กอะสำหรับคลินิกสิเดโจเพี้ยนชานีเลยเด็กกัเจอกันใหม่กินหนาเลยบ๊ายบาย